You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ก็ได้นะแต่วันนี้เราใช้พี่ทิพย์อัปเดตเรื่องของผู้บริหารสำหรับตัว MAKRO ก่อนนะครับว่ามีประเด็นน้ำหนักแล้วก็ส่งผลให้หุ้นปรับตัวลงเนี่ยเรามองอย่างไรสวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ
ยังไงบ้างครับสำหรับ MAKRO
ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะบริษัทเองเนี่ยก็มีการจัด Conference Call นะคะให้กับทางนักวิเคราะห์แล้วก็ทางนักลงทุนสถาบันรวมไปถึง Credit Rating ต่างๆนะคะเพื่อที่จะอาจจะ clarify ข้อสงสัยนะคะหลังจากที่มีการประกาศแจ้งลาออกนะคะของทาง CEO ในกลุ่มของ Wholesale หรือว่าตัว MAKRO เนี่ยคุณสุชาดานะคะเมื่อวานช่วงเช้านะคะ Key Message หลักๆคงเป็นเรื่องของการที่จะให้ความมั่นใจในแง่ของการ smooth ตัว operation นะคะของ MAKRO เองนะคะว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นนะคะไม่ได้มีประเด็นในแง่ของข้อติดขัดหรืออาจจะทำให้เกิด business disruption ได้นะคะอันนั้นก็คงไม่เป็นประเด็นอะไรนะคะแล้วก็ส่วนในแง่ของ operation เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคุณธนินทร์ซึ่งเป็น CEO Group นะคะซึ่งถูกมอบหมายเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเดิมก็ท่านก็เป็น CEO ของทางฝั่ง CPALL นะคะอยู่แล้วนะคะก็ข้ามมาดูแลในส่วนของ MAKRO นะคะก็คงจะ in charge ไปก่อนจนกว่าจะมีผู้บริหารท่านใหม่นะคะเข้ามาดำเนินการแทนโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็เป็นภาพกว้างนะคะของธุรกิจในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะในประเทศเองก็คงเห็นภาพค่อนข้างชัดว่าก็จะเป็นการ expand นะคะในแง่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะสำหรับในส่วนของทาง MAKRO แล้วก็ Lotus รวมไปถึงจะ enhance ตัว business rental business นะคะตัวพื้นที่เช่าต่างๆเนี่ยให้ efficiency มากขึ้นแล้วก็ contribute back กลับมาทางบริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นด้วยนะคะส่วน overseas operation เนี่ยก็ยังคงให้ภาพในแง่ของการ expand นะคะในตลาดที่ MAKRO เข้าไปอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะได้แก่กัมพูชาอินเดียนะคะซึ่งก็คงจะเห็นการเปิดสาขาได้เพิ่มขึ้นในปีนี้หลังจากที่ภาพของโควิดเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็จะดำเนินการในแง่ของการขยายได้ปกติมากขึ้นนะคะในขณะที่พม่าเองเนี่ยก็มองเป็นตลาดที่มีโอกาสค่อนข้างดีก็คงจะรอเวลาในแง่ของการ reopen ของประเทศนะคะเราก็คงจะกลับไปเข้าไป active มากขึ้นในตลาดนั้นนะคะมองเป็นตลาดทั้ง3ประเทศนะคะมองเป็นตลาดที่มีโอกาสในการเติบโตสำหรับ modern retail business ค่อนข้างดีนะคะเนื่องจากว่ามันยังเป็นตลาดที่ under penetrate อยู่นะคะสำหรับ retail business นะคะส่วนธุรกิจในจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย MAKRO ก็มีสาขาในรูปแบบของ food service อยู่1สาขานะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทบทวนแผน business plan นะคะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าตลาดที่นั่นเนี่ยมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ในแง่ของธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็เติบโต ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะคะโดยเฉพาะมีตัวเร่งจากเรื่องของสถานการณ์โควิดในช่วง2ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะก็ทำให้แพลตฟอร์มในแง่ของ Retail มันก็เปลี่ยนรูปแบบไปเร็วพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย Makro คงต้องมา revisit business strategy ในจีนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการพูดถึงว่าก็มีการพูดคุยสำหรับ Retail อื่นนะคะอย่าง Lotus China เนี่ยที่ดำเนินการอยู่ในจีนนะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่อยู่ในเครือเดียวกันนะคะก็เลยอาจจะ lead to คำถามว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยเนื่องจากว่ามีเป้าหมายในแง่ของการที่จะเป็นหนึ่งในผู้นำนะคะในกลุ่มของ
อืม
Retail ในเอเชียเนี่ยจะต้องมีนอกเหนือจาก Organic Growth ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยจะต้องมีในแง่ของ
ครับ
Inorganic Growth อย่าง M&A ในอนาคตหรือเปล่านะคะทางคุณธนินก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่ามันก็เป็นภาพที่น่าจะมีประกอบเข้ามานะคะแต่ว่าโฟกัสของเขาเนี่ยก็อาจจะไปเน้นในแง่ของธุรกิจออนไลน์เป็นหลักเนื่องจากว่าอันที่1 CAPEX น่าจะน้อยลงแล้วก็น่าจะ catch up ตลาดได้เร็วขึ้นนะคะทั้งนี้เนี่ยถ้าประกอบภาพแล้วเนี่ยทางเราก็มองว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเห็น M&A ขนาดใหญ่ๆอีกในระยะสั้นก็คงจะน้อยลงนะคะแต่ว่าในแง่ของความกังวลของเราหลังจากที่คุณสุชาดามีการประกาศลาออกไปเนี่ยเราก็อาจจะกังวลในส่วนของธุรกิจต่างประเทศเหมือนกันเนื่องจากว่าคุณสุชาดาเองก็มีบทบาทมากพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาในแง่ของการเปิดตลาดใหม่ๆสำหรับ Makro นะคะก็อาจจะมี hiccup บ้างนะคะในช่วง transition แต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้กระทบกับภาพของ operation ของ Makro ซึ่งหลังรวมกับ Lotus ไปแล้วนะคะตัวประเด็นใหญ่สำหรับ Makro ในตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการรวมธุรกิจแล้วก็เรื่องของ synergy นะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะจาก Lotus แล้วก็รวมกับ Makro เป็นหลักมากกว่าสำหรับในที่เราคาดหวังนะคะว่าจะเห็นในครึ่งปีหลังแล้วก็เป็นปีหน้านะคะซึ่งเราก็เลยยังมองว่าการเติบโตของ Makro เนี่ยจะยังคงทำได้ค่อนข้างโอเคอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังแล้วเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าจาก concern ในตลาดที่มีอยู่เนี่ยทำให้ sentiment short term เนี่ยอาจจะ soft ลงไปเนี่ยเรามองเป็น timing สำหรับการ accumulate นะคะมากกว่านะคะแล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อแล้วก็ target price เนี่ยจะอยู่ที่49บาทนะคะอันนี้ก็เป็นภาพสำหรับ Makro นะคะที่มีการทำ conference call ไปเมื่อวานนี้
ครับ พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับโอเคอันนี้ก็คือจริงๆคือ Key Man ปกติแล้วทุกๆบริษัทนั่นแหละทั่วโลกไม่ใช่แค่ไทยนะเวลา Key Man มีการลาออกเนี่ยราคาหุ้นก็มักจะตอบรับในเชิงลบนะครับแต่ว่าดูจากทางพี่ทิพย์พี่ทิพย์กำลังจะบอกว่าถ้าจะได้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจต่างประเทศนะแต่ว่าธุรกิจในประเทศเนี่ยน่าจะยัง solid และอาจจะผลกระทบจำกัดกว่านะครับแล้วก็เราก็ยังมองว่าราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลงมาจากข่าวเนี้ยนะครับเรายังมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับอยากให้พี่ทิพย์ลองวกกลับมาในฝั่งของตัว fundamental ในฝั่งของตัวไตรมาส1ไตรมาส2นิดนึงครับว่าแล้วถ้าเรานับเฉพาะปัจจัยพื้นฐานของไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยท่ามกลางสถานการณ์ทั้งตอนนี้มีทั้งกำลังซื้อที่เริ่มฟื้นตัวนะครับแต่ว่า ค่าครองชีพก็เริ่มมีการแพงขึ้นนะครับราคาสินค้าต่างๆก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยเน็ตออกมาแล้วเนี่ย overall เนี่ย MAKRO มันอยู่ในฝั่งไหนครับพี่
เดี๋ยวเรา recap ตัวผลการดำเนินงานในไตรมาส 1ที่เรา forecast ไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตอบคำถามส่วนของที่บอมเกริ่นเอาไว้ก็คือว่าเราประเมินในส่วนของกำไรในช่วงไตรมาส
โอเคครับ
1นะคะของ MAKRO ที่จะประกาศในช่วงประมาณวันที่ 10นะคะของพฤษภาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านนะคะยังเติบโตประมาณ 16% year on year แต่ว่าลดลงนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยประมาณ 77% ถ้าเป็น net profit แล้วก็ประมาณ 15% สำหรับ core profit นะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตัว Sales ยังสามารถเติบโตได้นะคะทั้ง year on year และ Q on Q เป็นผลของเรื่องของการ acquire ตัว Lotus เข้ามานะคะก็คือ consol เต็มไตรมาสแต่ว่าในแง่ของค่าใช้จ่ายนะคะยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเนื่องจากว่าก็ยังเป็นช่วงของการปรับนะคะในภาพภายในองค์กรนะคะแล้วก็รวมการแยก operation จากส่วนของ Tesco ออกมานะคะก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นrenovate หรือว่าอะไรที่จะต้อง book เข้ามาในช่วงไตรมาส 1รวมไปถึงไตรมาส 2ด้วยนะคะแล้วก็ synergy ที่จะเกิดขึ้นระหว่างกันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น contribution ใน bottom line จาก Lotus เข้า MAKRO เนี่ยไม่ได้เยอะมากถ้าดูโดยเปรียบเทียบเนี่ยถ้าโฟกัสเฉพาะธุรกิจของ MAKRO เองเนี่ยเรามองว่าเขาอาจจะอยู่ในระดับทรงตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเพราะว่า same store เองบวกไม่ได้มากประมาณ 2% แล้วก็ margin เนี่ยค่อนข้างจะ flat เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะในส่วนของธุรกิจ MAKRO เนี่ยมีผลบวกไม่ได้มากนักจาก consumption ที่ฟื้นตัวในช่วงไตรมาส 1เพราะว่ามันก็มีส่วนที่หายไปจากในอย่างเช่นโครงการช็อปดีมีคืนที่โดยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนที่ได้ benefit นะคะจากส่วนของผู้ค้ารายย่อยเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปอันนี้ก็จะ reflect เข้ามาใน operation ของ MAKRO แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือเราคิดว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยการเติบโตของ sales เนี่ยไม่ได้น่ากังวลนะคะการยังน่าจะเห็น same store ที่อยู่ในแดนบวกได้แต่ว่า pressure จะยังมาจากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังเยอะอยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเริ่มเห็นค่าใช้จ่ายมันลดลงนะคะเพราะว่าเรื่องของ renovation เนี่ยคาดแล้วก็ rebranding เนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงประมาณไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะในส่วนของ Tesco เนี่ยเปลี่ยนเป็น Lotus Go Fresh หรือ Lotus ใหญ่โดยรวมนะคะแล้วก็จะเริ่มเห็น synergy นะคะเข้ามาได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะส่วน windfall ที่จะได้จาก operation ที่ฟื้นตัวหรือว่า consumption ที่ฟื้นตัวเนี่ยเราคิดว่าก็คงจะ get along ไปกับภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะก็คือครึ่งปีแรกมาจาก domestic เป็นหลักแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะได้จากส่วนของ tourism ที่ทยอยเข้ามาค่ะ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเคเรามาต่อกันที่กลุ่มการเงินกันสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับเนี่ยโอเคก็วันนี้เรามี preview ของตัวกลุ่มการเงินนะครับซึ่งก็เป็น 5 ผู้ประกอบการนะครับที่ทำพวกธุรกิจจำนำทะเบียนก็ในโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่า Q1 นะครับเป็นการฟื้นตัวแบบอ่อนๆนะครับเราประเมินกำไรทั้งกลุ่มนะครับอยู่ที่ 460 ล้านนะครับก็จะบวกขึ้นมาประมาณ 3% Q on Q นะครับแต่ติดลบ 6% year on year ตัวที่กำไรน่าจะดูดีสุด นะครับคือเงินติดล้อ นะครับที่เราประเมิน earning จะดีทั้ง year on year Q on Q แล้วก็เป็น record high ด้วย นะครับตัวที่ดูน่าจะอาจจะอ่อนที่สุดเนี่ยก็คือตัวสวัสด์ นะครับที่กำไรอาจจะติดลบทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับจากหลักๆคือการตั้งสำรองนะครับที่ปีที่แล้วก็กลับสำรองเยอะนะครับไตรมาสนี้เราคิดว่าการกลับสำรองอาจจะน้อยลง earning เนี่ยทั้งกลุ่มแต่ที่เพิ่มขึ้นได้ Q on Q เนี่ยทุกคนยังเห็น demand สินเชื่อที่ดีขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับในตั้งแต่การเปิดประเทศกลับมานะครับแล้วก็Economy of Scale หรือว่าการประหยัดจากขนาดก็ดีขึ้นนะเพราะสินเชื่อต่อสาขามันค่อยๆดีขึ้นนะครับ ก็จะทำให้กำไรเนี่ยค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้นิดหน่อยแต่ว่าก็ยังมี pressure อยู่บ้างจากทั้งค่าธรรมเนียมการจัดเก็บ พวกค่าปรับนะครับที่โดนคุมอยู่ นะครับแล้วก็อัตราตัว NIM หรือว่า margin นะครับในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยที่แย่ลงนะครับ ส่วนกำไรเนี่ย year on year ที่ลงเยอะเลยเนี่ยก็หลักๆมาจากเรื่องเดียวเลยเรื่อง margin ในการปล่อยสินเชื่อ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเองเนี่ยช่วงไตรมาส 2เป็นต้นมาเนี่ยหลายๆเจ้าก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ลดดอกเบี้ย ลงมาแข่งกันนะเพราะฉะนั้นตัวสินเชื่อโตก็จริงแต่ว่า margin แย่ลงอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยในไตรมาสนี้ก็คือว่า เราน่าจะเห็น คุณภาพสินทรัพย์หรือว่า NPL เนี่ย ปรับตัวแย่ลงในไตรมาสนี้นิดหน่อยนะครับโดยรวมนะครับตัวที่คิดว่าน่าจะขึ้นเร็วสุดน่าจะเป็นMTC นะครับที่ใน2ปีที่ผ่านมาเขาปล่อยสินเชื่อ aggressive กว่าเพื่อน นะครับงั้นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงนี้ NPL วิ่งขึ้นแล้วแน่นอนก็สิ่งที่เป็นเงาตามมาก็คือการตั้งสำรอง นะครับไตรมาสนี้เราประเมินการตั้งสำรองจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะเมื่อเทียบกับไตรมาส 4ที่ตั้งไปแล้ว อาจจะมีบางเจ้าที่ตั้งคำว่า management overlay หรือสำรองพิเศษด้วยอย่างเช่นเฮง นะครับน่าจะมีการตั้งสำรองพิเศษเข้ามา 50-60 ล้านในไตรมาสนี้ นะครับก็จะทำให้กำไรฟุบลงไปแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยสามารถกลับมาชำระได้หมายถึงว่าเขาตั้งเนี่ยเนื่องจากว่าลูกค้าเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าสามารถชำระได้ตามนัดเนี่ยสัก3เดือน4เดือนตัว สำรองพิเศษตรงนี้มันก็จะคอยทยอยคืนกลับมาในไตรมาสถัดๆไปดังนั้นกำไรลงก่อนแล้วเดี๋ยวไตรมาสหน้าถ้าผ่อนได้ก็กำไรก็คืนกลับมาดังนั้นโดยแนวโน้มเนี่ยกำไร sector นี้นะครับผ่าน bottom ไปแล้วในไตรมาส4ไตรมาส1ฟื้นขึ้นอ่อนๆแล้วผมเชื่อว่าไตรมาส2 3 4ก็จะค่อยๆขยับตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีนี้ในรายตัวเนี่ยผมไฮไลท์ตัวสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะอย่าง MTC เนี่ยกำไรคงฟื้นได้ Q on Q แต่ลง year on year นะครับอันนี้เราเริ่มเห็นสินเชื่อของ MTC โตแรงนะครับแล้วก็ เริ่มประคองได้แล้วนะครับเมื่อเทียบกับ margin ที่จะลดลงนะครับทำให้กำไรเริ่มฟื้นกลับมาสวัสด์เองเนี่ยถ้าไปดูกำไรก่อนตั้งสำรองเนี่ยถือว่าดีนะครับยังเติบโตได้นิดหน่อย Q on Q แล้วก็ flat หรือเท่าๆเดิมเมื่อเทียบกับ year on year แต่ถ้า หลังหักสำรองไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าจะลดลง นะครับเพราะว่าเขาน่าจะต้องกลับสำรองได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับส่วนเงินติดล้อนี่น่าจะดีแทบทุกบรรทัด นะครับก็คือสินเชื่อโตโอเค นะครับได้20กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ margin ยังดี ค่าใช้จ่ายเริ่มคุมได้นะครับแล้วก็ NPL ไม่ได้มีปัญหาเยอะเหมือนเจ้าอื่นนะครับยังเป็นเจ้าที่ NPL ต่ำที่สุด ใน sector อยู่นะครับส่วนเฮงเองเมื่อกี้ tap ไปแล้วเรามีสำรองพิเศษเข้ามานะครับถ้าไม่มีจริงๆกำไรก็100กว่าล้านเหมือนเดิม นะครับ ส่วนศักดิ์สยามเองเนี่ยอันนี้กำไรลงนิดหน่อยตาม seasonal นะครับแล้วก็ศักดิ์สยามเองน่าจะต้องมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันจากการปรับโครงสร้างหนี้นะครับดังนั้นรวมๆกลุ่มนี้เนี่ยเรายังมอง positive อยู่นะครับถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของกำไรนะครับ top pick ก็เลือกตัวเดียวนะครับคือเงินติดล้อ
โอเคครับอ่ะเรามาสู่ช่วง Q&A นิดนึงแล้วกันนะครับไอซ์ครับเราดูภาพรวมแล้วกลุ่มการเงินก็ต้องบอกว่าจริงๆคือนับจากราคาหุ้นนะ มันดูจากงบที่ไอซ์ preview เนี่ยเหมือนมันไม่ได้แย่นะแต่หุ้นนี่คือแบบ lower low นะคือลงเอาลงเอาลงเอานะครับไอซ์คิดว่าถ้าเราดูจากงบไตรมาส1แล้วเนี่ยลองพูดถึงในไตรมาส2นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วแต่ถ้าไอซ์ที่ไอซ์พูดมาเนี่ยอย่างเฮงเนี่ยถ้าดูงบเนี่ยเฮงดูเหมือนจะแย่สุดนะครับส่วนก็มีการสวัสด์รองลงมาส่วนตัวอื่นเนี่ยติดล้อดีสุด MTC กลางๆอย่างเงี้ย เอาในไตรมาส2นะครับเอาทั้งกลุ่มก่อนที่ไอซ์พูดถึง 4-5 ตัวนี้ทั้งกลุ่มในไตรมาส2เนี่ยถ้าไอซ์มองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอเคภาพไตรมาส2เนี่ยผมว่าการปรับตัวขึ้นของกำไรในเชิงไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยในไตรมาส2เนี่ย น่าจะเห็นขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็น่าจะดีกว่า
อืม
ในไตรมาส1ด้วยนะในไตรมาส1เนี่ยโต 3% ใช่ไหมครับ
ครับ
ไตรมาส2เนี่ยผมว่ารวมๆอาจจะโตได้กว่า 5% ถึง 10% นะครับเหตุผลเนี่ยก็มาจากสินเชื่อเนี่ยที่ยังโตได้ดีนะครับแล้วก็
อืม อืม
สินเชื่อเนี่ยมันเพิ่งมาโตได้ดีในช่วงแบบปลายกุมภามีนานะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราคิดตัวเลขก็คือว่ามันจะไปได้รายได้เต็มๆเนี่ย ไตรมาสหน้าคือไตรมาส2
อืม
นะครับดังนั้นมันจะมี time นิดนึงแล้วก็ไตรมาส1ยังมีเทคนิคนิดนึงนะหลายบริษัทบอกผมมาก็คือว่ามันมีกุมภาพันธ์ มี 28นะครับจำนวนวันที่มีผลนะครับเพราะว่า
แปลว่าอะไร อ๋อ
วัน1วันหายไปเนี่ยจาก90วันนี่มันก็หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะอันนี้หายไป2วันจาก90วันเนี่ย
อา
นั้นมันเหมือนกับรายได้มันหายไปวัน2วันในไตรมาสนะซึ่งไตรมาส2ไม่ได้มี impact เรื่องปฏิทินแบบนี้ละ นะครับดังนั้นรายได้
อืม
margin นะครับจะค่อยๆดีขึ้นในไตรมาส 2นะครับ
อืม อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เราน่าจะเริ่มเห็น เริ่มดีขึ้นได้เนี่ยคือเรื่อง การตั้งสำรองน่าจะเริ่มนิ่งนะไม่ได้วิ่งขึ้นเยอะเหมือนไตรมาส1เนี่ยที่เราบอกมันขึ้นมาเท่าตัว นะครับไตรมาส2อาจจะประคองระดับนี้ได้นั้น pressure บนการเติบโตของกำไรเนี่ย ก็จะลดลงนะครับดังนั้นถ้ามองไปเนี่ยผมมองการเติบโตเป็นขั้นบันไดนะคือค่อยๆไต่บันไดกลับขึ้นไปได้แล้วหลังจากที่ปีที่แล้วไต่ลงมาบ้างนิดนึง
อืม
นะครับปีที่แล้วมีลงบันไดบ้างนิดนึงปีนี้เป็นปีที่ขึ้นบันไดแล้ว
อืมอย่างนี้สรุปเข้าใจถูกไหมครับว่า Loan Growth เติบโตดีแล้วอาจจะเติบโตต่อนะครับแล้วก็ตัวตั้งสำรองลดลงตัว NIM bottom out ในไตรมาส1เพราะฉะนั้น PPOP เนี่ย quarter on quarter อาจจะเริ่มฟื้นได้อันนี้ภาพรวมก่อนเข้าใจอย่างนี้ถูกใช่ไหมครับโอเค
ใช่
ส่วนเรื่อง bond yield ส่วนเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้เราพูดเฉพาะถึง
ครับ
fundamental แล้วกันนะครับภาพรวมประมาณนี้นะครับอ่ะมาที่คำถามนิดนึงครับ PPOP คืออะไรอันนี้คือก่อนตั้งสำรองนะครับส่วนธานีเดี๋ยวผมถามไอซ์เดี๋ยวผมถามน็อตให้แทนแล้วกันนะครับว่าภาพเป็นยังไงนะครับอ่ะ ภาพรวมประมาณนี้ไอซ์แตะนิดนึงครับแล้วก็ ถามเรื่องเกี่ยวกับปันผลนี่ผมก็ถามคำถามค่อนข้างดีถามว่าถ้าจะลงทุนในกลุ่มธนาคารเพื่อหวังปันผลเนี่ยให้ไอซ์เลือกให้กับนักลงทุนตัวหนึ่งคือผมพูดอย่างนี้ผมว่าคุณคงเอาปันผลแหละแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่อยากเสียcapital gain อ่ะไอซ์ blended คำตอบนี้ให้กับนักลงทุนนิดนึงว่าถ้าจะลงทุนกลุ่มธนาคารตอนนี้เป็นจังหวะสะสมตัวไหนพร้อมอยากเพราะว่าหลักๆคืออยากที่จะกินปันผลครับ
โอเคเอ้ยถ้าปันผลนี่ต้องทิสโก้นะครับไม่แน่ใจ XD หรือยังนะครับผมจำได้ว่า
เอ็กน่าจะวันนี้นะเอ็กวันนี้ป่ะ
X แถวๆวันนี้หรือว่าพรุ่ง
เออ
อ๋องั้นถ้าทิสโก้ไม่ได้ปันผลแล้วนะครับใช่ไหมเพราะว่า น่าจะ XD ไปแล้ว XD วันนี้แหละไม่ทัน ต้องมีตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ใช่ใช่เอ็ก
แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าปันผลเด่นไม่แพ้กันนะแล้วก็มีเรื่อง growth story ด้วยคือ KKP นะครับทิสโก้เนี่ย
อ่า
ปันผลอาจจะได้สัก 7%
อืม
นะครับ KKP ด้อยลงมานิดหน่อยเหลือ 5% กว่า นะครับแต่ว่ามันมี growth story ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแบงก์เดียวที่ผมว่าปีนี้ ยังเห็นสินเชื่อโตได้แรงมากกว่าอุตสาหกรรมพอสมควร รายได้ดอกเบี้ยขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจฝั่งที่เป็นพวก
จริง
IB
เด่นหมดเลย
Broker นะครับWealth พวกนี้ค่อนข้างเด่นแล้วก็ไม่ดูแล้วเขาปรับตัวได้เร็วนะฮะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องแบบกองทุนนอกไม่ดี คนไม่มาลงทุนเลยเขาปรับได้ค่อนข้างเร็วกว่าแบงก์อื่นๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ตัวนี้เป็น engine หนึ่งที่ครบเครื่องนะครับคือได้ปันผลด้วยปีละ2ครั้งนะ
อืม
ครับก็ ครึ่งปีก็ได้ทีหนึ่งแล้วแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ growth เนี่ยปีนี้เรามอง 25% นะครับก็
อืม
ไม่เบาเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้เหมือนแบงก์อื่นที่ growth จากลดสำรองอย่างเดียวนะอันนี้สำรองลดลงด้วยหน่อยหนึ่งแล้วก็ top line หรือว่ารายได้เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยเช่นกัน
โอเคได้ครับประมาณ
ได้เลือกตัวที่พอเข้าธีมนะก็ตัวเนี้ยผมว่าใช้ได้เพราะว่าปันผลดีแล้วก็ growth story ก็มี
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ